ก้าวนำบุญ อาปากค้างสตูดิโอ
ขอบคุณครับสปอนเซอร์
ขอบคุณครับสปอนเซอร์ แหมช่วงนี้นะใครเนี่ยอยากจะทำบุญ
ใช่ครับ
นึกถึงเพจนี้นะฮะก้าวนำบุญ
ค่ะ ก้าวนำบุญ
นำบุญครับผม
คือบางครั้งเนี่ยเราอยู่ต่างประเทศ
ค่ะ
ใช่ครับ
มีลูกค้าต่างประเทศเยอะไหม
มีค่ะ
อ่ะอยากจะทำบุญในประเทศไทย
อ่า
อืม
คุณลองเข้าไปติดตามดูนะในเพจก้าวนำบุญเนี่ยพอคุณฝากเขาทำบุญได้เนี่ยคุณยังสามารถแก้ชงแก้เชิงผ่านก้าวนำ
เออ
ใช่
บุญได้ด้วยนะ
อย่างนี้ถ้าหนูอยู่กรุงเทพหนูก็สามารถฝากแก้ชงที่ฮ่องกงได้เลยอย่างเงี้ยเหรอ
ได้เลย
อะไรแบบนั้นใครไม่มีเวลาแล้วอยากจะทำบุญ
เลิศ
ค่ะ
นึกถึงก้าวนำบุญครับผม
ขอขอบคุณอ้าปากค้างสตูดิโอค่ะ
นี่เลยครับใครอยากจะทำวิดีโอ presentation อยากจะทำโฆษณาสินค้าสมมุติคุณอยากจะขายไฟฉายคุณขึ้นมา
อ่า ถ่ายยังไงให้สวย
เฮ้ยถ่ายยังไงให้สวยอ่ะเฮ้ยเข้าสตูดิโอเลย
เออ
อืม
ถ่ายโป๊ะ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 หลายๆมุม
หรือจะหาพรีเซนเตอร์มาโฆษณาเราก็จัด
อืม
ถูกต้องอ่ะสมมติคุณเป็นพรีเซนเตอร์คุณถือซิ
ให้ได้
act หนึ่ง act สอง act สามแบบนี้เราก็สามารถทำให้คุณได้โทรเข้ามาเลยที่อ้า
ใช่
อืม
ปากค้างสตูดิโอไปดีกว่า
สตูดิโอ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปสำรวจต่อนะตอนนี้เราเจอดวงวิญญาณต่างๆน่าจะน่าจะพอสรุปเรื่องราวได้ตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเราดูห้องอันไหนคือคุณตาคุณยายครับ
ครบ
เนี่ยฮะ
อันนี้คือคุณตาคุณยาย
ครับ
นี่คือคุณยายก่อนเสียเหรอ
คุณตากับคุณยายตอนอยู่ด้วยกันโอเคไหมคะ
โอเคฮะ
มีทะเลาะกันบ้างเป็นเรื่องปกติใช่ไหม
ก็เป็นเรื่องปกติของ
ทำไมครับ
แต่คุณตาจะเป็นคนโมโหร้ายอ่ะเวลาไม่พอใจอะไรก็คือจะมีลงไม้ลงมือกับ
อืม
คุณยายด้วย
ทำไมครับ
พอเห็นหน้าคุณยายปุ๊บอะแค่รู้สึกว่า มาก็ดีละกูจะบอกเหมือนเป็นช่วงเวลาเอาคืนของกูละ
อ่ะบอกมา
เออเขาพูดว่าเป็นช่วงเวลาเอาคืนของกูแล้ว
อืม
คือหนูก็เลยงงว่าเอาเอาคืนอะไรก็เป็นผัวเมียกันไม่ใช่หรอทำไมถึงเอาคืนคืออะไรยังไงไม่เข้าใจงงอะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
ก็เลยไม่รู้ว่าตอนอยู่ความสัมพันธ์เป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เวลาคุณตาแกจะเป็นคนโมโหร้ายถ้าไม่พอใจอะไรก็จะมีลงไม้ลงมือแบบทุบ
อืม
ตีมีตีใช่ตีที่คุณยาย
คุณยาย
หนูแค่รู้สึกว่าเขาไม่ได้รักกันตั้งแต่แรก
แต่ผมก็เห็นว่าเขารักกันดีนะ
อืม
แต่เรื่องที่มันซับซ้อนกว่านี้ผมก็อาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจ
คือหนูก็แค่รู้สึกว่าเขาก็โดนบังคับมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แต่ในสิ่งที่คุณออฟกำลังจะสื่อเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องที่ว่า
อืม
ตั้งแต่แรก
คุณยายเนี่ย
ตั้งแต่แรก
ไปทำอะไรคุณตาหรือเปล่า
ใช่
ทำอะไรความหมายคุณอะอธิบายหน่อยอย่างเช่นคุณยายทำของใส่ตาเหรอคุณยาย อะไรอย่างเงี้ยมันมันต้องมีคำตอบเนี้ย
มันเป็นเสียงกรี๊ดที่ เป็นเสียงกรี๊ดที่แทงเข้าหูแบบ เจ็บอ่ะ
เสียงกรี๊ดผู้หญิงผู้ชายครับ
ผู้หญิงเพราะ
แล้วทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
มันปวดหูมาก
ทำไมเขาถึงกรี๊ดล่ะ
ไม่รู้พอกำลังจะพูดต่อพี่เจอะว่าเออทำอะไรคุณตาหรือเปล่ามันก็เป็นเสียงกรี๊ดที่สวนเข้ามาเลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องที่คุณยาย
เจ็บ
ทำคุณตานี่ หลานเขานั่งงงเลยนะ
หนูว่ามีคนใดคนหนึ่งอะค่ะน่าจะ ทำ กระทำของบางอย่างให้ ทำเพื่อให้ให้ได้ครอบครอง
อืม
ให้ได้มีให้ได้ผูกสัมพันธ์กันนะคะ
อืม
เป็นลักษณะเหมือนผูกกันให้ให้อยู่กินกันอะ เหมือนมีมีให้ครูบาอาจารย์ทำให้เป็นเมตตามหานิยมให้แบบผูกให้ได้เป็นครอบครอง คู่ผัวตัวเมียค่ะ
คุณกำลังจะบอกว่าเรื่องราวนี้ผมไม่รู้นะคุณออฟสิ่งที่คุณสัมผัสได้อยู่ ผมขออนุญาตอธิบาย ตามแบบที่เราเข้าใจกันก่อนนะ อันนี้บอกก่อนว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องจริงก็ได้ คุณยาย ทำบางสิ่งบางอย่างมาเพื่อได้คุณตา ในยุคยุคหนึ่ง
ในยุคหนึ่ง
หลังจากนั้น ของที่ทำอยู่เนี่ยอยู่ในพื้นที่นี้ ถ้าจะถอยไปเนี่ยก็คือ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้วเพราะบ้านหลังนี้ซื้อมาเอ้ยสร้างมาเมื่อประมาณ สามสิบสี่สิบ ปีที่แล้ว มีการฝังของบางอย่าง ไว้ จากสิ่งที่แป้งน้ำพูด หรือสิ่งที่คุณออฟสื่อสารมาได้ว่า คุณยายผมขออนุญาตคุณยายนะถ้าผิดผมขออภัยคุณยายมากๆเลยนะเพราะว่าผมไม่อยากพูดเรื่องนี้เลยเพราะว่าคนที่เขาเสียชีวิตไปแล้วพูดไม่ได้ สิ่งที่ เราสื่อสารอยู่เนี่ย คุณยายอาจจะทำบางสิ่งบางอย่างใส่คุณตาไว้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแล้วผู้หญิงที่เรียกว่าป้าปอบมาตรงนี้เพราะว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ จำเป็นจะต้องมาที่บ้านหลังนี้
ก็ถ้าเป็นเรื่องที่คุณยายทำของจริง ก็จะเป็นลักษณะประเภทเดียวกัน
ประเภทเดียวกัน
อ่าเพราะฉะนั้นก็จะมีแรงดึงดูดมาหากันได้
เลยทำให้ สามารถมีแรงดึงดูดมาณพื้นที่พื้นที่นี้ได้อันนี้คือในยุคที่เกิดขึ้นณปัจจุบัน
ถูก ถูก
แต่ในยุคก่อนหน้านี้มันมีการสะสม ของดวงวิญญาณของเลือดของทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ที่นี่ เลยทำให้ตรงเนี้ยมันเลยกลายเป็นจุดที่เรียกว่า จุดอาถรรพ์
จุดศูนย์รวมเลย
พื้นที่อาถรรพ์พื้นที่ศูนย์รวม
ถูกใช่ครับ
เลยตอบคำถามว่าทำไมถึงต้องมาเกิดที่จุดจุดนี้ อันนี้คือย้อนกันไปนะในเรื่องของในตัวของคุณยายด้วยหรืออะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้ผมไม่รู้เลยผมขออภัย คุณยายคุณตาที่เราอยู่มาตลอดสามสิบปีที่เราเจอมาเนี่ย เขาก็เหมือนชีวิตคู่ของคนทั่วไป
ใช่ครับพี่
ถูกไหมฮะ คุณตาคุณยายก็ดูสนิทสนมรักกันดีพออายุมากก็เหมือนคนมีอายุก็ห่างๆกันบ้าง
ครับ ใช่ครับ
ทะเลาะกันบ้าง เป็นเรื่องปกติหลายๆคนน่าจะเข้าใจ
หนูแค่รู้สึกว่า ไอ้ป้าป๊อปอะไรที่พี่เรียกกันอยู่เนี่ยค่ะ
ครับ
มันเป็นของคุณยายอ่ะ
เป็นของคุณยาย
คือคุณยายเป็นเจ้าของอ่ะ
อะไรที่บอกว่า เป็นของคุณยายและคุณยายเป็นเจ้าของ
มันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในที่คุณ
เราสามารถคุยกับคุณยายได้ไหมถ้าสมมุติว่าคุณยายอยู่ตรงนี้
หนูพยายามคุยอยู่แต่พอ
เอาคุณตาคุณตาเอาเออคุณตาอยู่ข้างล่าง
ใช่คุณตากลับไม่รู้เรื่องอะไรเลยถามอะไรคุณตาคุณตาไม่รู้เรื่องอะไร
คุณ
ภาพ
เลย
ภาพภาพที่ขึ้นค่ะ
ว่า
ดินเหนียว
ดินเหนียว
หุ่นคู่อัดบี้กัน ตั้งแต่คือประกบคู่กัน
ครับ
แล้วก็บี้
อืม
บี้ตั้งแต่เอ่อคอลงไป
อืม
บี้จนแบนจนแตกระแหง
ครับ
แล้วก็จะห่อผ้า
อืม
หม้อดินหรืออะไรเล็กๆเบาๆ
อืม อืม
คือคือเหมือนแบบจะต้องเอ่อเอาไข่ดิบตอกแล้วก็เลี้ยงเบาๆแบบอย่างเงี้ยเป็นประจำฮะจนเหมือนเหมือนเหมือนถึงเวลาหนึ่งแล้วก็
ครับ
ไม่ได้ไม่ได้จัดสรรต่อ
อืม นี่คือสิ่งที่ที่คาดว่า
ภาพมันขึ้นมาว่าอยู่
อันนี้ไม่ได้บอกว่าคุณยายเป็นคนทำแต่คุณยายอาจจะให้ใครทำ
เออมีมีคนทำให้
แบบนั้นเหรอ
มีเหมือนแบบมีการ วานจ้างหรือบอกกล่าวให้ให้คนทำให้มีคนวิชา
อันนี้บอก บอกได้ไหมว่าสิ่งที่ทำเนี้ยคือ คุณยายเป็นคนจ้างทำ หรือภาพที่เราเห็นคือไม่รู้ว่าใครทำเลย
ไม่รู้ใครทำแต่รู้ว่าเป็นเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะแล้วมันน่าจะแบบเหมือนคือเขาเรียกวิชาเสื่อมประมาณหนึ่งพอถึงเวลาแล้วก็
แล้ว อ่ะผู้เชี่ยวชาญด้านการทำของอย่างนี้เขาเรียกอะไร
ก็ปั้น
ปั้นหุ่น
<laughs> มันเป็นการเขาเรียกว่าผูกคุณ
อืม
ผูกผูกให้รัก
เพื่อให้รักกัน
ก็ให้รักกัน
ถ้าไม่ใช่ขอโทษเลยจริงๆค่ะ
ว่ามา
คุณยายเนี่ยทำ คุณตาตามที่บอกเลยคือจะด้วยความรักด้วยความอยากได้ใครดีอยากได้สมบัติหรือไม่รู้ล่ะแต่ว่าทำ
อืม
ทีนี้พอทำแล้วมันต้องเลี้ยงต่อไงพี่เจ
อืม
การเลี้ยงต่อมาเลี้ยงในบ้านไม่ได้เพราะคุณตาไม่เชื่อคุณตาไม่เชื่อเรื่องแบบนี้คุณตาเห็นว่ามันไร้สาระมาก
อืม อืม อืม
ไปจ้างเลี้ยงเนี่ย
จ้างใครเลี้ยง
ถัดไปข้างนอกอะ
จ้างเลี้ยงผี
ถูกเริ่มใกล้ขึ้นมาแล้ว
อ่ะ
ถัดไปข้างนอกหนูไม่รู้ว่าข้างในยังตรงไหนแหละ
อืม
อ่ะปกติเขาก็ทำทำทุกวันทำก่อนวันโกนหนึ่งวันทุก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 วัน
อืม อืม
จนกระทั่งบ้านนั้นตาย
อืม
ซึ่งตายเมื่อไม่นานมานี้เอง
บ้านไหนบ้านไหนบ้านหนึ่ง
บ้านที่ที่ฝากเลี้ยงอะ
อืม
แล้วอะไรต่างๆมันก็เริ่มแสดงผลของมัน
คืองี้ผมเสริมนิดนึงเมื่อกี้ที่
ครับ
คุณออฟสื่อได้ยากเพราะว่าเกิดการกดทับระหว่างผีบ้านกับวิญญาณเจ้าของบ้าน
อืม
เพราะว่าคือมันลง
อืม
เราก็จะไม่เห็นผีเรือนเลย เราจะเจอแต่คุณตาแต่ตอนนี้เราได้เจอผีเรือนแล้วครับเนี่ยคือคนเนี้ย
อืม
แล้วก็ยืนอยู่นี่
ขออนุญาตนะครับ มันสืบเนื่องเกี่ยวกับเสาตกน้ำมันที่อยู่ตรงบริเวณนั้นใช่
ถูกครับ
นี่คือเสาตกน้ำมันที่เกิดขึ้น
แล้วทำไมบอกกันดีๆไม่ต้องกรีดไม่ต้องเจ็บหู
คือการกรีดนี้ที่บอกว่าเสียงกรีดไม่ใช่เสียงคุณยาย
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือเขาเลยครับ
เสียงผู้หญิง
เพราะเขาเป็นผีเรือน
คุณยายทำไว้ ของเลี้ยงไม่ได้
อ่า
ส่งไปให้บ้านหนึ่ง
ไปจ้างเขาเลี้ยงอ่า
พอ ยายนู้นเสียชีวิต
ยายนุ่นเสีย
ของมันก็มาที่เจ้าของ
ของที่ถูกเลี้ยงมา
ต้องกลับมา
ฝากกันไว้
อ่าเดอร์เซอรี่มันปิดแต่ก็ต้องกลับบ้าน
อ่า จะกลับมาหาเจ้าของแต่พอกลับมาผมมองในเรื่องของชัยภูมิต่อนะพอกลับมาเสร็จปุ๊บบ้านหลังนี้เล่นผู้ชายก่อน
อ่า
ใช่
ไปถึงคุณตาก่อนเลย
ใช่
อ่า
พอไปถึงคุณตาเสร็จปุ๊บ
คุณตาไป
ตามาเอาคุณยาย
ใช่
พอเรากลับมาอยู่เป็นผู้ชายอีกคนนึง
ไปเอานี่ดีกว่า
ก็มาเอาทางนี้
โดนเลย
โดนเลยผมเอางี้ละกันผมขออภัยกับเรื่องนี้กับญาติของน้องนัทกับหลายๆคนที่เป็นลูกของคุณตาคุณยาย
ใช่ โอ้โห ถ้าไม่ใช่ต้องขอโทษด้วยจริงๆเลย
เรื่องนี้ ผมขอว่าเป็นนิทานของเราแล้วกัน
เออจะ
แต่แต่ต้องบอกงี้ว่าเพื่อให้ให้เห็นภาพว่าการทำเนี่ยมันไม่ได้ทำแบบ
ที่ ว่า
การทำแบบจริงจังอ่ะพี่เจเข้าใจป่ะเหมือนเป็นการทำแบบ
อืม ครับ ก็ชอบอ่ะ
คือเออก็ชอบเขาบอกว่าทำแล้วมันได้
อืม
ฉันก็ทำ
ครับ
ทำแล้วเลี้ยงอย่างนี้มันก็เลี้ยงอย่างนี้
ครับ
ทำคราวนี้มันได้ขึ้นมามันก็ว่ากันไป
อืม
คราวนี้ก็กลัวว่าเอ้ย คือแฟนฉันไม่ชอบ
อืม
ฉันก็อ่ะเธอรู้เรื่องพวกนี้ก็
ครับ
เอาไปเลี้ยง
อ่าฮะถ้าเราสมมุติเราเรามองถึงเมื่ออดีตอะเนาะการทำแบบนี้อาจจะเป็นเรื่องปกติของ
เป็นเรื่องปกติ
แม้กระทั่ง
ใช่เป็นเรื่องปกติของสมัยก่อน
เป็นเรื่องปกติเช่น
อืม
อ่ะสมมติเอ่อผมกับพี่เจี๊ยบนั่งกระดานแผ่นเดียวกันกระดานแผ่นเดียวกันนะ
ครับ อ่า
ผมชอบพี่เจี๊ยบ
อืม
ผมก็เสก เสกใบพลูก็ได้
อืม
เสกบุหรี่ก็ได้ผมก็นั่งกระดานแผ่นเดียวผมก็ม้วนแล้วก็อ่ะ
ครับ
ก็ทำกัน
อันนี้คือเป็นลักษณะของเมื่อก่อน
เมื่อก่อนเขาก็ทำกันอย่างนี้เพราะฉะนั้นไม่ไม่ได้ว่าแบบโหมันดูแบบเหมือนในหนังไม่ใช่
อืมอืมอืม
มันเป็นเรื่องแบบเออฉันชอบคนนี้อ่ะลองทำ
เหมือนเหมือน
ครับ
ทำแล้วนะ
ขุนแผนอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
แต่ แต่ภาวะนี้ผมถามหน่อยภาวะของลักษณะนี้ต่อให้เอาไปฝากไว้ที่ใครก็เถอะทำไม
เออ
มัน
ถึงกลับมาเป็นปอบอืม
การเลี้ยงตั้งแต่เริ่มต้นในการทำ
ครับ
วิธีการเลี้ยงคือเลี้ยงให้เขาเป็นปอบนะครับ
อืม อืม
แต่
เออ
งั้น
เขาไม่รู้ว่ามันจะเป็นปอบว่าไอ้เลี้ยงเพราะไอ้พวกนี้มันจะเป็นปอบ
ครับ อืม
แต่การเลี้ยงนั่นแหละครับมันทำให้เป็น
อืม
แต่สังเกตไหมครับว่าตอนนี้เราจะสัมผัสปอบไม่ได้แล้ว
อ่า ครับ
เพราะเราเจอตัว
เพราะ
ถูกไหมครับ
เขาแล้ว
เพราะตอนนี้เขากลับไปอยู่ที่บ้านโน้นแล้ว
เราโป๊ะเขาแล้วอย่างเงี้ยเหรอ
ถูก
ใช่
เขาหนีไปอยู่ที่บ้านโน้นแล้ว
แต่ก็เหมือนเวตาลอย่างเงี้ยเหรอขอโทษค่ะ
มัน มันเหมือนเรื่องมันเหมือนหนังเอ็กซ์เซอร์ซิสอะระหว่างไล่อะมึงชื่ออะไรมึงชื่ออะไรกูไม่บอกกูไม่บอกแต่พอรู้จักชื่อปึ้งมึงคือชื่อนี้
ครับ อืม อืม
ในนาม
อืม
ขอสั่งให้มึงจุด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 
อืม
ไปอ่ะคราวนี้คุณก็ต้อง ไปละ
อ่ะโอเคเราเรารู้เรื่องราวทั้งหมดผมผมบอกงี้แล้วกันว่าแก้ไขได้ไหม
ได้
สิ่งที่เขาเป็นอยู่ ถ้าไม่ให้เขาเจ็บ และหายจากอาการป่วยทำไง
ต้องย้ายขึ้นมานอนข้างบน
ย้ายขึ้นมาหนองบน
อ่า
ในพื้นที่ชัยภูมิทั้งหมดที่บอกว่าเป็นพื้นที่อาถรรพ์มามีเรื่องของยุคหนึ่งยุคสองยุคสามจนถึงยุคนี้ผมเรียกว่ายุคที่สี่แล้วกัน
ครับ
คราวนี้ตรงเนี้ยเราเคลียร์ไง
พื้นที่อาถรรพ์นั้นเลิกไปคิดถึงมันได้แล้วค่ะ
ไม่ต้องไปยุ่งกับมัน
เพราะมันจบสมบูรณ์ในยุคของเขาไปเรียบร้อยหมดแล้วคือมันก็มีการทำอะไรของเขาไปหมดแล้วอ่ะ
ไม่ อ่า
เออมันเรียบร้อยไปแล้วไม่ต้องไปคิดถึงเขาแล้วตอนนี้มันอยู่ที่พื้นที่เราแล้ว
เพราะฉะนั้นผมเอาความสบายใจได้ไหม
ก็
สามารถทำบุญ
ได้
พื้นที่ได้ไหม
ได้ดีเลย
อ่าถ้าเอาเคยทำบุญย่างบ้าน
เคยทำนะฮะ
เคยทำแล้วนะ
แต่ต้องทำทั้งพื้นที่นะคะทำทั้งพื้นที่ก็คือแบบ
ทำทั้งพื้นที่
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวบอกวิธี
เออ
อ่ะเดี๋ยวบอกวิธีอ่ะแล้วยังไงต่ออาจารย์เต้ในเรื่องของชัยภูมิ
ส่วนบ้านเนี้ยประเด็นคือพลังหยินหรือพลังลบมันเยอะพลังงานวิญญาณเสียมันเยอะ
ครับ อืม
น้ำเสียอยู่ข้างหน้านะฮะน้ำข้างหลังมีอีก
อืม อืม
พื้นที่เนี่ยมันเป็นพื้นที่น้ำโอบล้อม
เป็นช้ำแฉะด้วยซ้ำ
ใช่เพราะฉะนั้นมันก็จะกระทบกับผู้ชายเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์คืออะไรเคลียร์ต้นไม้เคลียร์กิ่งไม้ซากไม้
อืม อืม อืม
จุดทำปุ๋ยหรืออะไรก็ตาม
โอ้โหอ่ะดูจะเรื่องใหญ่นะแต่คุณลองฟัง
ต้องทำเพราะถ้าเขาไม่ทำ
นี่คือเกี่ยวกับสุขภาพของคุณ
ใช่แล้วถามว่าอ้าวพี่เมื่อก่อนผมอยู่เมื่อก่อนไม่เห็นเป็นอะไรเลย
อืม
ก็เมื่อก่อนต้นไม้มันยังไม่ใหญ่
อืม
มันยังไม่รก
อืม
พอมันยิ่งเริ่มรกเริ่มใหญ่พลังงานเย็นเริ่มเริ่มเยอะเขายิ่งเจ็บป่วยคราวนี้ถามว่าข้างล่างนอนได้ไหมก็เหมือนอย่างพวก
อืม อืม
พี่ๆคุยกันว่าเฮ้ยมันนอนไม่ได้
ตรงนี้เอาตรงนี้ข้างล่างข้างล่างเนี่ยตรงนี้เป็นบริเวณเดียวกันกับข้างล่างนี่คือห้องห้องอะไรครับ
เป็นห้องพระเก่าครับ
ถ้ามองลงไปเนี่ยก็คือห้องนอนของ
ของ
ของเราของคุณนัท
เจ้าบ้าน
ตรงนี้ก็นอนนอนได้ไหมอาจารย์เต้
ไม่ได้ครับ
ตรงนี้ก็นอนไม่ได้อีก
ใช่
เพราะว่ามันตรงกับที่เดียวกัน
ใช่ตำแหน่งเดียวกัน
ซีกเนี้ย ทั้งซีกเลย
ใช่ทั้งซีกใช้ไม่ได้
ไม่สามารถนอนได้
คือต้องบอกงี้ว่าทุกบ้านมันจะมีตำแหน่งที่ใช้ไม่ได้แบบนี้
อ่า อืม
และเขาก็จะให้ตำแหน่งเหล่านี้เป็นห้องเก็บของ
อืม อืมฮึ
ตำแหน่งที่ผมมอง
อืม
ว่าดีคืออะไรคือตำแหน่งที่พี่เจี๊ยบบอกว่าให้ย้ายรูปปู่ไว้ตรงนั้นเออรูปคุณตาไว้ตรงนั้น
อืม ผมไปอีกทีอ่ะผมไปอีกทีจะได้เห็นภาพตำแหน่งขวามือเนี้ยนอนได้
อืม นี่เลยครับโซนนี้เลย
คือให้ให้ให้ทางเขาเนี่ย ให้ทางเจ <laughs> พี่สาวสาวตะวัน
พี่สาวพี่สาว
คุณกล้านอนหรือเปล่าผมไม่รู้
ยิ้มยิ้มยิ้มหวานซะขนาดนั้นพี่สาว
อ่ะ พี่คือนอนกั้นจะกั้นห้องตัวนี้ก็ได้
ใช่หรือกางมุ้งนอนตรงนี้ก็ได้
อ่า
เพราะอย่างน้อยอ่ะ ให้เจ้าบ้านเจ้าเรือน
อ่า
คุ้มครอง
อ่า
ป้องกันเราได้เพราะว่าเขามีพลังงานอยู่แล้ว
อ่า ครับอันนี้ก็คือเราเคลียร์ในเรื่องของจุดนอนคราวนี้จำเป็นต้องขึ้นข้างบนสถานเดียว
สถานเดียวเท่านั้นเพราะต้องหนีจากพลังงานเย็น